ครับ สวัสดีครับมาแนะนำสินค้าตัว Pressure Transmitter นะครับ ของยี่ห้อ Siemens ตัวนี้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งน้ำเปล่า น้ำมัน อากาศ ลม แล้วก็แก๊ส ไอน้ำ ใช้ได้กับของตัวการของไหลได้ทุกอย่างนะครับ ที่ไม่กัดกร่อนตัวสแตนเลส ตัวนี้ output จะเป็น 4-20 มิลลิแอมป์ ไฟเลี้ยง 7-33 โวลต์ สามารถใช้ 12 โวลต์ก็ได้ 24 ก็ได้นะครับ ซึ่ง ตัวเกลียวจะมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ จะเป็นเกลียว 1/4 แล้วก็เกลียว 1/2 นะครับ แจ้งเซลล์ได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะมีรุ่นใช้ธรรมดากับแบบ ตัวแบบ extension proof นะครับ ตัวมาตรฐานการรับรองการกันระเบิดนะครับ สำหรับงานไวไฟและเช่นน้ำมันแล้วก็แก๊ส ตัวนี้สามารถเอาไปติดตั้งที่ท่อแล้วก็โชว์แรงดันเฉยๆก็ได้นะครับ มีตัวจอ display จำหน่ายแยก สอบถามเซลล์ได้เลยครับว่าเอาตัวนี้แล้วก็ตัว จอแสดงผลเฉยๆ แล้วก็ต่อด้วยไฟ 24 โวลต์ VDC หรือว่าจะไปต่อกับตัว controller ตัวแบบนี้นะครับ วงจร ตัว controller ก็จะมีรุ่นไฟเลี้ยงเป็นไฟ 220 โวลต์ แล้วก็ไฟ 24 โวลต์นะครับ สอบถามเซลล์ได้ เราใช้ push output เป็นรีเลย์ซึ่งเอาไป drive พวก magnetic สำหรับปั๊มลม เราสามารถตั้งค่าได้ว่าให้ลมเมื่อเกิน 10 บาร์ให้หยุด ถ้าต่ำกว่า 7 บาร์ 8 บาร์ ให้ปั๊ม on ทำงานนะครับ ตัวนี้ตั้งค่าได้ สอบถามเข้ามาทางเซลล์สุพิมพ์ไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ